สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เชอรี่จะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าการจะบินไปต่างประเทศนะคะในยุคโควิดเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ เพราะว่าเชอรี่เนี่ยจะได้ไปเรียนต่อโทนะคะที่ไต้หวันนะคะ
แล้ววันนี้ก็ถึงเวลาเดินทางไปไต้หวันแล้วนะคะ วันนี้ก็กำลังออกเดินทางจากบ้านเรานะที่ประเทศรังสิตนะคะ เวลา เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีก็เดี๋ยวจะมี flight บิน boarding time อยู่ที่ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ แต่ว่าเราอะเตรียมตัวเนิ่นๆเนาะเพราะว่าบ้านเราไกลแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปนั่งพักผ่อนชิลๆข้างในเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าเราจะผ่านฉลุยหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงการเดินทางโควิดแบบนี้นะก็จะมีเอกสารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวกว่าปกติ
อันนี้ก็จะต้องเช็ครายละเอียดให้ดีเหมือนกันนะว่าทางแต่ละประเทศเนี่ยเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างนะคะ
คือเราต้องตรวจทุกหน่วยงานเลยนะ ตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินของเรานะคะ บางสายการบินเนี่ยก็จะมีบังคับว่าเราจะต้องตรวจโควิดก่อนที่จะบินขึ้นเครื่องไปด้วยนะ คือต้องมีใบตรวจโควิดแล้วมีผลว่าแบบเออไม่ได้เป็นโควิดเด้อแล้วถึงจะได้บินได้นะคะ แต่ว่าของสายการบินของเชอรี่เนี่ยจะไม่มีนะว่าจะต้องตรวจโควิดก่อน อันดับที่สองนะคะก็คือวีซ่าค่ะ ซึ่งวีซ่าของเชอรี่นะคะเป็นวีซ่านักเรียน เพราะว่ามาเรียนต่อโทที่ไต้หวันเนาะ ก็จะเป็นวีซ่าที่ออกโดยที่เราอ่ะจะต้องมีรายชื่อจากมหาลัยก่อนว่าเราอ่ะเป็นนักเรียนที่ได้รับตอบรับการเข้าเรียนจากมหาลัยแล้วนะ แล้วทางมหาลัยอะค่ะเขาก็จะส่งชื่อของเราอ่ะไปให้กระทรวงศึกษาธิการของไต้หวัน เพื่อที่จะให้กระทรวงอ่ะรองรับมาว่าเออชื่อเนี้ยจะเป็นชื่อที่อนุมัติให้เข้าประเทศนะ แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นประสานกับกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันอีกทีนึง แล้วก็จะออกเป็นเหมือนเลขอนุมัติให้เราอะค่ะเอาเลขเนี้ยไปยื่นทำวีซ่าได้ หลังจากที่เราได้เลขนี้มาแล้วอะเราก็เอาไปยื่นทำวีซ่า พอทำวีซ่าเสร็จปุ๊บเราก็ส่งเลขวีซ่าของเรารายละเอียดวีซ่าของเรากลับไปให้ทางมหาลัย เพื่อให้ทางมหาลัยอะค่ะประสานกับทางกระทรวงศึกษาธิการของไต้หวันเนาะเพื่อที่จะออกใบ permit ให้เราเข้าประเทศได้ อันนี้ก็จะมีความยุ่งยากประมาณหนึ่ง
อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะรอดไหมวันนี้เราต้องรอดนะไป
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why?
ทุกคนคะเรามาถึงไวกว่าที่คิดค่ะเราถึงสุวรรณภูมิตั้งแต่แปดโมงแต่เราขึ้นเครื่องสี่โมงสี่สิบห้านะคะซึ่งตอนนี้ก็หาที่จอดรถได้อย่างรวดเร็วนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะผ่านทั้งหมดไปกี่โมงนะคะ สนามบินโล่งมาก ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเปิดเช็คอิน แต่อยากให้ดูบรรยากาศจ้าว่าคือตอนนี้สนามบินโล่งมาก เงียบกริบ เหมือนแบบว่าทางสนามบินเป็นของเรา เปิดมาเพื่อเราเท่านั้น มาโนเก่ง มาเร็วทำไมเขายังไม่เปิดจ้า รีบเหรอ ใช่รีบ แบบร้านอาหารก็จะไม่ได้เปิดทุกร้านนะ เบอร์เกอร์คิงบอชอนี้ก็จะปิดจ้า แต่ว่าพวกร้านนี้ก็ยังเปิดอยู่ เผื่อใครอยากจะมากิน ดูดิ โล่งมากอะสนามบินนี้เป็นของเรา ร้านหนังสือที่ตั้งใจว่าจะมาซื้อไปอ่านบนเครื่องนะคะ ก็ปิดจ้า ช่วงโควิดก็คือจะมีหลายร้านนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้เปิดให้บริการในช่วงนี้นะ อย่างเช่น ซูชิเดนก็ปิดจ้า แล้วก็อีกหลายร้านเลยนะ เท่าที่ดูก็คือจะแบบว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเข้าใจว่าถ้าเปิดก็อาจจะแบบว่าคนน้อยอะก็ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายนะคะ ตรง Arrival Gate นะคะ พวกที่ให้บริการมือถือก็ปิดหมดเลยจ้า เพราะว่าคงไม่มีนักท่องเที่ยวมาเนาะ ขนาดเป็นรายใหญ่ก็ไม่เปิดจ้า หรือว่าเรามาเช้าไปมันเลยยังปิด คิดว่าไม่น่าใช่ ตรงนี้เหมือนจะเคยเป็นเซเว่นมาก่อน แต่ตอนนี้ก็คือกลายเป็น King Power Tax Free จ้า แล้วก็มีแบบพวกขนมมาลดราคาแทน เนื่องจากตอนนี้เกตยังไม่เปิดให้เราเข้านะคะ เราก็ไปเดินเล่นมา แล้วก็ตอนนี้ก็คือกินโค้กซีโร่ แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานรอ เนื่องจากว่าเดี๋ยวสองปีเราไม่น่าจะได้กินมะม่วงน้ำปลาหวาน อ่ะ เวอะเลอะ <laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งเช็คเอาท์ออกมานะคะ มีความสุวรรณภูมิร้างประมาณหนึ่ง เหงามาก เงียบมาก เงียบมาก เงียบได้ดี ตอนนี้เราบินไปคนเดียวหรือเปล่า ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เกตนะคะ แต่ว่าทุกที่ก็คือเงียบมาก เงียบกว่าที่คิดไว้ ใดๆก็คือมีเซลล์เยอะเด้อ เพราะว่าไม่มีคนนะคะ นี่ Seasonal Sale สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการช้อปปิ้งนั้นนะคะ ก็จะมีแค่ King Power นะหลักๆอะ เพราะว่าอย่างอื่นก็คือจะปิด ปิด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 แบบนี้
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้เชอรี่มาที่ Miracle Lounge นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเชอรี่สมัครบัตรเครดิตไว้เนาะ มันก็จะมีโปรว่าแบบว่าแต่ละปีจะนั่งตรง Lounge นี้ได้ปีละกี่ครั้งนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาใช้ซะเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกเลยค่ะ เพราะว่าเดินทางไปที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าสะดวกมากๆเลยเนาะ ก็เข้ามากินโค้กกินขนมอะไรอย่างงี้รอก่อนขึ้นเครื่องได้นะคะ
อันดับต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือการที่เราจะบินไปต่างประเทศเนี่ย เราก็จะต้องผ่านสนามบินนะคะ ซึ่งสนามบินนะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมของคนจากหลากหลายเชื้อชาติเนาะ มันก็คือถือว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยง ซึ่งอย่างของทางมหาลัยของเชอรี่เนี่ย ก็จะมีจดหมายเหมือนแบบแนะนำว่าระหว่างการเดินทางควรทำอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีแนะนำว่าตอนที่อยู่บนเครื่องบินเราแบบถ้ามันไม่ใช่เป็น long flight คือถ้ามันไม่ได้แบบต้องบินยาวนานมาก ก็ไม่ต้องกินข้าว เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบเปิดมาสก์ออกมาแล้วแบบเอามือไปจับสัมผัส touching อะไรต่างๆบนเครื่องอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเสี่ยงติดเชื้อได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคบินมาที่ไต้หวันเนาะมันก็แค่แบบสามชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นานมากก็เลยไม่กินดีกว่า
อันนี้เป็นถุงที่สายการบินให้มาแทนข้าวนะคะ ก็จะได้กินขนมประมาณนี้เนาะ บนเครื่องก็จะไม่ได้เสิร์ฟข้าวนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีขนมเค้กต่างๆ เอยอะไรเอยแล้วก็มีน้ำผลไม้ แล้วก็มีพวกทิชชู่เปียกเนาะ แล้วก็เป็นแบบ แอลกอฮอล์ให้เช็ดมือได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แต่เชอรี่ไม่ได้กินเลยนะคะ
ก็แนะนำว่าให้กินมาจากบ้านเลยก็ดี แต่อาหารมื้อเย็นที่ไต้หวันก็เลยกลายเป็นว่าอร่อยมาก เพราะว่าเราหิวมากนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเครื่องบินนะคะ ก็จะไม่มีคนมานั่งข้างๆเราเนาะ เพราะว่าเป็นเหมือน social distancing เล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นวิวกำลังจะออกนะคะ ก็มีทีวีให้ดูเล่นระหว่าง flight ด้วยเนาะ แต่ว่าบินแค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นก็ไม่นานมากนะคะ แล้วก็นี่พี่ๆเขาจะใส่ชุด พี อี กันแบบนี้ด้วยเนาะ นั่งเครื่องแค่แป๊บเดียวนะคะ ยังไม่หายตื่นเต้นเลยก็ลงเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็เจอน้องมาตรวจกระเป๋าจ้าว่าเราพกอะไรมาบ้าง ซึ่งน้องน่ารักมากนะคะ so cute
นอกเหนือจากเรื่องของแล้วนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคเชื้อร้ายต่างๆที่สนามบินเนาะ ก็ของเชอรี่นะจะมีแบบเหมือน guideline จากทางมหาลัยมาให้ด้วยนะคะ ว่าควรจะเตรียมอะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูกันนะ อันดับแรกนะคะก็คือ อินฟราเรดเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆมันจะมีหลายแบบเนาะ อันนี้คือยิงยิงแล้วแบบรู้ผลเลยอะว่าแบบว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็สองเลยก็คือเป็นหน้ากากอนามัย ก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือถุงขยะค่ะ อันนี้ก็คือแบบเผื่อไว้เนาะสำหรับว่าสมมติพอเราถึงที่ไต้หวันชุดเสื้อผ้าสำหรับเชอรี่นะ ก็คือจะถอดออกหมดเลยใส่ไว้ในถุงอันนี้เลยคือถอดทันทีแบบที่ถึงห้องเลยนะคะ ก็คือจะไม่ให้แบบว่ามันมาสัมผัสกับอุปกรณ์อื่นๆเนาะ แล้วก็ใส่ในถุงอันนี้ไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอออกจากที่กักตัวเรียบร้อยอ่ะ ก็คือจะเอาไปซักทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยเราก็จะได้ปลอดภัยจากโควิดหรืออะไรที่เราแบบใช้ตอนอยู่บนเครื่องพอถึงห้องปุ๊บนะ ก็จะใช้แบบแอลกอฮอล์ฉีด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 แบบฉีดแบบเยอะมากนะ อันดับต่อไปนะคะ ที่เตรียมมาตึง สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้คือเป็นขวดเล็กสำหรับพกขึ้นเครื่องนะคะ แต่ว่าเชอรี่มีขวดใหญ่ด้วยที่ใช้ฉีดทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะ อันนั้นก็คือจะโหลดกระเป๋ามานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้านะคะ อันนี้แต่จริงๆยังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าเขามีแบบเหมือน guideline แนะนำมาว่าให้พกผ้ามาสองผืน เท่าที่เข้าใจก็คือเหมือนไว้ใช้สำหรับเช็ดเนี่ยแหละ จากแบบสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแอลกอฮอล์ wipe นะคะ ต่อไปอันนี้เขาแนะนำมานะคะว่าให้พก พี วี ซี gloves มาด้วยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้มันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย งงๆอยู่ว่าเขาให้พกมาทำไม เข้าใจว่าเขาคงเตรียมมาแบบให้เตรียมมาเพื่อใช้บนเครื่องให้เราไม่สัมผัสอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆเราเตรียมมาสองแบบก็คือเตรียมถุงมือยางมาด้วยแล้วก็เตรียม พี วี ซี มาด้วย แต่ว่าไม่ได้ใช้จ้า และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศนะคะในการเดินทางจากที่ไทยนะคะมาที่ไต้หวันนะคะ แต่ว่าเรื่องของการกักตัวอะไรแบบนี้เนาะอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญานะคะ ว่าเราอาจจะไม่เปิดเผยรายละเอียดของการกักตัวใดๆนะคะ ซึ่งก็เลยทำให้ไม่สามารถพูดถึง detail ของการกักตัวได้นะคะ อันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศของการเดินทางมาฝากทุกๆคนกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครอยากรู้อะไรหรือว่าอยากจะดูคลิปอะไรก็บอกกันได้เลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้ว่างก็คือจะทำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ